จุ๊บ โอ้โห ความรักมันรุนแรงจุ๊บ บ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนบ๊ายบาย สวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้เราจะ อ่าเอากล้วยมาให้เจ้าวัวนะครับผม ไม่ใช่การให้กล้วยที่ปกตินะครับเราก็จะอ่าสอนวัวไปด้วยนะครับ
เอาชิงชิงกันนะชิงชิง
วัวทำท่าอะไรได้บ้างครับ
ชิงชิง
โอ้โหมาดูกันนะ วันนี้โลนจะสอนเต้นนะครับ
เอาบัว อ่ะเดี๋ยววันนี้จะให้บัวสองชึงให้ดูนะครับ
อ่ะ ไหน
ฉายาบัวสองชึงเอาบัวสองชึงเลย
บัวบัวสองจิกนะครับอ่ะ
ชึง ชึงชึงเอาชิงชิงก่อนนะ
จึงจึงจึงอ่ะ
ชึงชึงชึง
อ่ะ
ชึง
เอ้ยไม่ชึงเลยครับ
สองชึงก่อนเอา
อ่ะสองจิกกันแล้ว
ชึงชึงชึงอ่ะอ่ะ
จึงจึง
บัวสองชึง
สองจึกนะครับโอ้โห เอาใหม่อ่ะอ่ะอ่ะ นี่ แล้วเราก็จะมีท่าใหม่นะครับที่อันนี้คือท่าอัปเดตล่าสุดนะครับผม โอเค โหลนก็จะเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ นี่ครับกล้วย กล้วยแลกจุ๊บนะครับอ่ะกล้วยแลกจุ๊บอ่ะจุ๊บแล้ว
เอาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
วันนี้
จุ๊บก่อนเอา จุ๊บก่อน
เราจะเอากล้วยมาแลกจุ๊บบัวบานครับอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บเร็วจุ๊บเร็ว
จุ๊บก่อน
<laughs> จะมาจุ๊บพี่ทำไมครับพี่ไม่มีกล้วยนะครับ ลูกพ่อ
เอาจุ๊บก่อนเนี่ยจุ๊บแก้มก่อนเอา
อ่ะจุ๊บจุ๊บแล้วไหนนะ จุ๊บแก้มพอให้ยังอ่ะ
บัว
วันบัวทำอะไรได้บ้าง
เต้นครับเต้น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 
เต้นใช่ไหมอ่ะเต้นอ่ะเต้นลงเต้นเต้น เต้นจุ๊บจุ๊บเร็วจุ๊บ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 อ่ะเต้นโอ้สองจึกก็หล่อได้นะครับ อ่าสองลูกอ่ะ อ่ะจุ๊บแล้วอ่ะจุ๊บกล้วยมาแลกจุ๊บนะครับอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บพ่อก่อนเร็วจุ๊บจุ๊บ โอ้โห ความรักมันรุนแรงโอ้ย แก้มไปหมดแล้วครับอ่ะอ่ะจุ๊บหน้าผากตรงนี้ ตรงนี้อ่ะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับจุ๊บค่อยเอาครึ่งหนึ่ง อ่าอ่าอ่ะจุ๊บไหมอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะจุ๊บจุ๊บ
ดึงหูเนี่ย
โอ้โห โอ้ยเสียวอะ
<laughs>
เสียวดีมากดีมาก เอามีท่าอะไรอีกเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะเต้นไหมเต้นเต้นไหมเต้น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 เออดีมากดีมาก มาดูครับว่าบัวจะมีเสียงแรงขนาดไหนมา อันนี้คือเสียงแรงสุดเท่าที่บัวเคยทำมาเอาเสียงเสียงลูก เออ ยอด <laughs> อย่างไรอะจุ๊บโลนนะมา จุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ยอด ยอดมาก มาทีหนึ่งโลน
พอแล้วครับ
มาดูโลนนะครับ
อย่ามาจุ๊บผมเลย
ไป
น้ำไม่อาบครับ
งานนี้โหลนต้องโดนจุ๊บนะครับอ่ะด้วยครับอ่า ไม่ได้ไม่ได้โดนจุ๊บด้วยกันครับอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เอาจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน
จุ๊บ
ไม่ต้องจุ๊บหรอก
โอ้โห
อันนี้ก็พอแล้ว
<laughs> โหลนกลัวนะ
แค่นี้ก็พอมีแรงแล้ว
โอ้
ได้กลิ่นก็พอแล้ว
ย เสียงเร็วเสียงกันเร็วเสียงกันเร็วพ่อเร็วอ่า
เอาชึ่งกันเอาชึ่ง
อ่ะชึ่ง จึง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 อ่ะ โอ้โห เดี๋ยวกล้วยมาก่อน วันนี้ใครมา พลอยก็มาด้วยนะครับวันนี้ โอ้ นี่ควรตื่นแต่เช้าเก็บขี้ช้างนะครับ โอเคครับผม ไป bye bye เอฟ ซี ก่อนเร็ว bye bye เอฟ ซี ก่อน bye bye เอ่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆก่อนเร็ว อ่าโอเคครับผมฝากกดไลค์ กด subscribe กด subscribe โอ้เออกด subscribe แล้ว นอนลงเร็ว นอนลงลูกพ่ออ่านอนลง นอนลงแล้วนะครับโอ้โหอันนี้เป็นท่าท่าแรกเลยครับ โอ้โห โอ้โหสวัสดียิ้ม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 ก่อนเลยยิ้ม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 โอ้ยิ้มแล้ว อ่ะเสียงเสียงมาเร็วเสียง เสียง เอาคือว่ามีเสียง วันนี้บัวบานมารยาทดีมากๆครับ นะ เสียงกันแล้วเสียงกันแล้ว อ่า สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม บัวบาน บัวบาน ฝากกดไลค์ให้หน่อยเร็วฝากกดไลค์เร็ว ฝากกดไลค์ อ่ากด subscribe กด subscribe เสียง เออกดติดตามเสียง อ่า กดติดตามบัวบานด้วยนะครับ โอ้ยอ่ะอ่า อ่ะจุ๊บไลค์พี่หน่อยเร็ว เอาข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ก็ได้เอาข้างนี้อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ โอ้
จุ๊บทีหน้าสัน
บายบายไปนะครับ ไปละ